สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อ มื้อนี้สิพามาฟังเอามื้อนี้ <laughs> บ่ได้หาดอก มาฟังเลขฟังเบอร์เบิ่ง เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวง งวดที่แล้วน่ะเพิ่นให้สองหลักหน่วยเป๊ะๆ เลย เอางวดนี้เพิ่นสิว่าจังได๋
บาท ซื้อตัวน้อย ถืกตัวน้อย มันบ่มักเด้ มักหก มักอัน 3 อัน 62 เด้หลายกว่า
มัก 3 62
เออ 61 62 แต่ว่างวดนี้หันหกก็ยังเด้อ
หกแม่นบ่
หกยัง หกยังกับห้า 65
หกกับห้า
659 นี่ล่ะ เออ ข่อยหันบอกว่าให้ซื้อหัน 96 ข่อยมักเด้
เออ
96 95 นี่แหละ
เออ
บัดนี้กะเลขอันสามตัวหั่น เอาอันแปดก็ได้ 861 หรือ 816
เออ
815 เด้อ นี่ได้ ข่อยได้ 16 กับ 15 นี่แหละ ข่อยหัน แต่ว่าหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกัน หาลางเทื่อเด้อ ทีนี้จัก 10 บาทก็ได้ดอก 19
ซื้อหลายๆ ว่า
เออ แต่อย่าซื้อหลายๆ
ตัวละ 20 บาท
อย่าซื้อหลายๆ ปฏิว่าข่อยก็สิซื้ออยู่ ข่อยสิซื้ออัน ข่อยอันสิซื้อ 816 เด้ ข่อยนั่น
อ๋อ
แต่ว่าแม่นหกนี่สิอยู่ท้าย มันยังอันนั้นอยู่ เจ้าของยังฝันจังได๋ ฝันว่าหันหลักหน่วยนี่ มันสิหกหรือมันสิหนึ่งนี่ล่ะ เด้
หลักหน่วยเด้
เออ หลักหน่วยนี่บ่หกกับหนึ่ง บ่หกกับห้ากับหนึ่งนี่ล่ะ
เออ
ซับกันไป ซับกันมา เอาเจ้าของเลยสิว่าขอแล้วเขาสิซื้อตัวนี้ซั่นเด้
เออ
เฮาก็ลองเบิ่งเนาะ จัก 5 บาท 10 บาทเด้ออย่าเอาหลาย
เออ มักเลยก็หาตัวมาจับใส่เอาเนาะ
เบิ่งก่อน หาตัวจับใส่เอา
เออ
เจ้าคือข่อยเว้าหั่นแหละ
เออ เออ เออ
กับหกกับหนึ่งนี่ล่ะ อันหลักหน่วยนั่น มันบ่คือว่างหัน ว่างหันข่อยได้สอง ข่อยต้องเอาสองเอาหยัง
ตัวเดียวเลย
น้องนุ่งคือกัน น้องนุ่งก็เอานั่นอันนี้มาใส่ เขามาจะได้ขจับมาใส่หมด
เออ
เขาบอกว่าหลักหน่วย หลักหน่วยสอง มีแต่เท่านี้ล่ะ สุดแต่อันนั้นคน เอาเขาสั่งเขาเจ้าเก็ตใส่ เออ น้องนี่ก็ได้ตั้ง 20,000 อยู่ ข่อยมักเก็ต ข่อยเจ้าเก็ตใส่มันว่า
เออ
เจ้าของเพิ่นมักหก <laughs> หกสองหลาย
แล้วมันก็
เออ ก็ธรรมดา
หลายตัวมันก็เป็น เออ มันก็ถืก
สามมันก็มากกว่าหันสามติด แต่ว่างวดนี้อาจจะบ่มา
โอ้ อันแต่ว่าสามตัวแม่นหยังก็ สามตัว
ข่อยหันจะเอา 816 815
โอ้ 816 815
เออ แต่ว่าหันเอาเก้าใส่ก็ได้เด้อ
เออ เออ เออ
ข่อยหันมักแปด ข่อยฝันเห็นปลา บัดนี้หัน แต่ว่าข่อยว่าเก้ามันก็สิมีมานะ
เออ เออ เออ
ข่อยก็สิซื้อนี่ล่ะ 916 915 98 อัน 16 815 นี่ล่ะ
เออ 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 เอา
ข่อยสิว่าก็สิเอาหลายดอก
เออ
เออ
ค่อย นั่นก็ค่อยว่ากันเนาะ
เออ จังว่ากัน เออ ใกล้
เอาก็มาฟังอีก พอตู้นึงบัดนี้งวดที่แล้วของเราก็เข้าของเราอยู่ เอามาฟังเบิ่งเพิ่นสิว่าจังได
เป็นไรของวันตุ
16 61
โอ้16
แล้วก็
61แล้วก็
94 95
94 95
แล้วก็ เอาแล้วเนาะ14เท่านั้น
14
มันกลับเอาได้อันนี้ กลับเอาได้อันนี้
16
16 61นี่ล่ะ
61
แล้วก็ ตัวรองมัน62
ลองมา62แล้วก็มี9 94
94 49
94 49
95 59
9559เนาะ มีเท่านี้นะวันนี้
14
14อีก
เท่านั้น
สักวันแม่นบ่
เท่านั้น
ใกล้ๆมือที่มาคัดออกอีกเนาะบัดนี้
ใกล้มือก็สรุปอีเหลือตัวเดียวเขาโล
<laughs> มันจะไปใส่เห็นบ่
เลขตาหนอมเพิ่นให้ตัวใดมา
ครับของพ่อหนอมเอาไว้คลิปหน้าเด้อเพราะว่าสิได้ซื้อของไป ฝากเพิ่นอยู่เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นเต็มเต็มสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อตู้นิจเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อตู้นิจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณครับ